สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวเรื่องไทบ้านเดอะซีรีส์ฮะตอนหมอปลาวาฬนะฮะ เพราะเป็นความยาวทั้งสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบสามนาทีนะครับผมกำกับโดยผู้กำกับสุรศักดิ์ป้องสอนนะและเรื่องนี้ก็เป็นหนังเรื่องที่ห้าในจักรวาลไทบ้านนะฮะก่อนหน้านี้ก็จะเป็นไทบ้าน เอ็กซ์ บี เอ็น เค นะฮะประมาณสองปีที่แล้วนะครับแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ่ายเสร็จตั้งแต่สองปีก่อนแล้วก็ติดปัญหาเรื่องโควิดเพิ่งมาได้ฉายเมื่อวันที่สิบมีนาที่ผ่านมาก็คือผมเพิ่งไปดูเมื่อวานก็เป็นวันแรกเลยนะฮะที่เข้าไปดูมา ก็ยังมีกลิ่นอายของความเป็นหนังไทบ้านนะฮะก็จะเป็น ชีวิตความเป็นอยู่ ของชาวอีสานวัยรุ่นชาวอีสานนะเป็นเรื่องความรักอย่างภาคนี้ก็จะเป็นเรื่องรักสามเศร้านะฮะระหว่างตัวเอกของเรื่องคือจ่าลอดครูแก้วแล้วก็หมอปลาวาฬซึ่งถ้าใครตามซีรีส์นี้มา ก็จะรู้ว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไรแล้วถ้าใครยังไม่เคยดูแนะนำว่าไปหาดูภาคแรกๆก่อนนะฮะจะได้เข้าใจความเป็นมาของตัวละครแต่ละตัวในเรื่องนะฮะตัวเอกของเรื่องในเรื่องก็คือด้งเด้งนะณัฐวุฒิแสนยบุตรมารับบทเป็นจ่าลอดนะฮะตัวเอกของเรื่องเหมือนก็คือพระเอกนั่นแหละนะฮะแล้วก็นโมธันวพรนาสมบัติเป็นครูแก้ว เป็นนางเอกของเรื่องละกันแล้วก็ฟีฟิล์มสิริอมรอ่อนคูณก็คือหมอปลาวาฬตัวเอกของตอนนี้นะฮะ ก็เป็นเหมือนกับนางเอกนางรองแล้วหรือนางเอกคนหนึ่งซึ่งแฟนคลับของเธอก็เยอะตั้งแต่ภาคแรกๆแล้วนะฮะคือถ้าใครตามดูก็จะรู้ว่าไอ้คือไอ้จ่าลอดกับหมอปลาวาฬก็คือรักแรกของจ่าลอดนั่นเองนะฮะถ้าตอนหลังเนี่ยจ่าลอดมันก็มาเลือก ครูแก้วก็คือไปหักอกหมอปลาวาฬนะนะ แล้วก็ในภาคก่อนก่อนเนี้ย มันอย่างภาค บี เอ็น เค ที่เอ่อไทบ้าน บี เอ็น เค มันก็มีซีนที่ต้องไปที่โรงพยาบาลใช่ไหม มันก็เวลาที่จ่าลอดไปที่อนามัยใช่ป่ะก็จะมีไปไปพูดคุยกับหมอปลาวาฬมาว่าเอ้ยคิดถึงไหมอะไรประมาณนี้ซึ่งมันเลิกกันมาแล้วเขาจะแล้วคือหมอปลาวาฬเนี่ยโดนไอ้จ่าลอดหักอกใช่ไหม ในเรื่องภาคล่าสุดก็เป็นเรื่องราวสี่ปีแล้วตั้งแต่สองคนเลิกกันนะฮะ ในเรื่องก็จะมีฉาก flashback ไปตอนแรกที่ว่าเฮ้ยจ่าลอดมันรู้จักกับหมอปลาวาฬยังไงเริ่มจีบเริ่มรู้จักกันยังไงซึ่งตอนนั้นจ่าลอดยังไม่มีแฟนนะฮะก็ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเป็นภาพยนตร์ไทยเป็นโรแมนติกดราม่า comedy เดี๋ยว comedy ดราม่านะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้ไทบ้านจะเป็นหนังหนังตลกนะมีฉาก ฮาขำๆแบบบ้านๆที่ชาวอีสานวัยรุ่นนะให้เราได้ตามดูกันนะแต่ภาคนี้เขาจะฉีกมามีความเป็นดราม่าเข้ามานะฮะซึ่งบอกก่อนเลยว่าผู้กำกับทำได้ดีมาก ซีนไคลแม็กซ์ของเรื่องนะฮะคือทำออกมาได้แบบไม่สงสารคนดูเลยขยี้ทั้งทั้งมุมกล้องทั้งเพลงประกอบมันบิวอารมณ์ได้ดีมากผมเชื่อว่าช่วงสิบนาทีสุดท้ายของเรื่องเนี่ยถ้าใคร ใจไม่แข็งอาจจะมีน้ำตาคลอเล็กๆน้อยๆนะฮะก็ปีนี้ภาพยนตร์ไทยตั้งแต่ต้นปีก็เข้ามาหลายเรื่องนะก็มีแต่เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่มีคนติดตามกันเยอะนะฮะส่วนตัวผมเองเนี่ยรู้จักซีรีส์ไทบ้านครั้งแรกตอนอยู่ที่อเมริกายังไม่กลับมาเมืองไทยนะก็เห็นมีมาคือต้องบอกก่อนว่าผมอยู่เมืองนอกเนี่ยผมหา ซื้อหนังไทยนี่ยากมาก ผมก็ต้องอาศัยเวลาเออมันออกจากโรงไปเป็นแผ่น master ออกมาผมต้องไปโหลดบิตมาดูต้องยอมรับเลยว่าเป็นอย่างนั้นตอนอยู่เมืองนอกอะนะ แต่พอกลับมาเมืองไทยอะจำได้เลยว่าผมมาไปที่ลีโดอ่าตรงช่วงเดือนแรกที่กลับมาก็ไปหาซื้อหนังที่ผมเคยดูแล้วผมชอบอะซื้อเก็บทั้ง วี ซี ดี ทั้ง ดี วี ดี ก็จะซื้อเก็บนะด้วยความที่ผมเป็นคนที่รักการดูหนังและผมชื่นชอบที่จะได้สัมผัส ได้อ่านปกหลังได้อะไรประมาณนี้ได้เก็บทั้งถึงผมจะดูมาแล้วก็ตามนะฮะ เชื่อไหมผมอ่ะไม่เคยคิดจะโหลดหนังเรื่องไอ้เนี่ยมาดูเลยไทบ้านด้วยความเห็นในหนังอะไรวะอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่ตอนที่มันเข้าอ๋อไทบ้าน เอ็กซ์ บี เอ็น เค เมื่อสองปีที่แล้วใช่ไหม ผมก็อยากดูเพราะมี บี เอ็น เค ด้วยใช่ปะผมก็มีติดตาม member บางคนนะผมก็โทรไปชวนเพื่อนผมเฮ้ยไปดูหนังเรื่องนี้กันไหมเพื่อนผมก็ถามกลับมาว่าเฮ้ยมึงเคยดูภาคแรกๆหรือยังบอกว่ายังบอกมึงไปดูก่อนเลยสามภาคแล้วก็จะได้ดูรู้เรื่องผมก็เลยไปไล่ดู ผลปรากฏว่า <laughs> กลายว่าผมอ่ะเป็น fc ภาพยนตร์เรื่องนี้มันเป็นการเล่าเรื่องชีวิตของวัยรุ่นชาวอีสานในแบบง่ายๆซื่อๆแต่มีเสน่ห์มีมุกตลกปะปลายนะฮะ มันอยากดูเฉยๆแต่มันมีเสน่ห์ของมันคืออยู่ด้วยความเฉยๆนี่แหละเล่าเรื่องง่ายๆเข้าใจง่ายไม่ไม่ซับซ้อนอะไรมากมายนะฮะความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนแฟนอะไรประมาณนี้นะฮะอย่างในเรื่องภาคล่าสุดก็เรื่องเป็นเรื่องของรักสามเศร้าระหว่างจ่าลอซึ่งมันเป็นแฟนกับครูแก้วอยู่แล้วใช่ไหมคบกันอยู่แล้วล่ะ แล้วคราวเนี้ยมันก็พยายามแบบไปสานสัมพันธ์กับแฟนเก่าก็คือหมอปลาวาฬซึ่งเคยคบกันอยู่ก่อนที่มันจะหักอกหมอปลาวาฬมาเลือกครูแก้วใช่ไหมเหมือนมันเสียดายอะคือในภาคเนี้ยหมอปลาวาฬเหมือนมีคนมาจีบหลังจากที่เธอแบบ พักเรื่องความรักมาสี่ปีก็เริ่มมีคนมาจีบอะไรประมาณเนี้ย และในเรื่องก็มีตัวละครอีกตัวนึงคือหมอแจ็คอันนี้คือตัวฮาของภาคนี้เลยผมบอกเลยว่ามันมีซีนที่ไอ้หมอแจ็คออกมามันจะตลกมากแล้วคือหมอแจ็คเนี่ยก็จะเป็นคนที่ทำงานกับหมอปลาวาฬอยู่ที่อนามัยของอำเภอหรือตำบลเนี่ยแหละ แล้วก็ไอ้หมอแจ็คมันก็จะชอบหมอปลาวาฬแต่มันก็รู้ว่าหมอปลาวาฬอกหักมาจากจ่าลอดอ่าประมาณนี้ก็ในเรื่องมันก็จะมีประเด็นอะไรมากมายปมมากมายในเรื่องนะฮะที่ไอ้จ่าลอดก็พยายามกลับมาคบกับหมอปลาวาฬให้ได้โดยต้องไม่ให้ครูแก้วรู้นะฮะซึ่งอย่างในตัวอย่างมันจะมีฉากที่ไอ้จ่าลอดเนี่ยบอกเลิกครูแก้วอ่าที่เราเห็นในฉากแล้วก็มีครูแก้วขึ้นรถสองแถวไปใช่ไหม ก็คือมันก็จะมีอะไรมันคือตัวอย่างมันทำให้เราเข้าใจว่าเป็นในทางนั้นใช่ไหมแต่จริงๆมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้ซึ่งไปดูในโรงเอาแล้วกันครับหนังทำออกมาได้ดีมากๆเลยผม ก็ทึ่งนะที่เขาเป็นคือทำเป็นแนวตลกมาตลอดแล้วอยู่มาทำเป็นดราม่าเข้ามาในหนังแล้วมันเป็นดราม่าที่ทำมาได้ถึงอะฮะถึงแบบว่า ถึงอารมณ์อะเออแบบคนแม่งอินอะอย่างนี้แล้วกันนะฮะว่าอินไปกับไอ้ตัวหนังนะฮะผมก็เชื่อว่าภาคนี้ก็น่าจะทำเงินไปได้พอสมควรเพราะหนังเรื่องนี้ภาคก่อนๆก็หลักร้อยล้านทั้งนั้นเลยนะเออก็ถือว่าทำแล้วก็ทีมงานเขาผมดูได้ดูเบื้องหลังการถ่ายทำอ่ะในที่มันมีใน YouTube ก็ดูไล่ดูนะก็ทีมงานระดับมืออาชีพแต่เขาก็พยายามตัด budget ให้มันกระชับใช้เงินไม่เยอะในการสร้างหนังนะก็ถือว่างานออกมาค่อนข้างดีนะฮะก็ผมเชื่อว่าภาคนี้คนก็จะไปอุดหนุนยังไม่เฉพาะคนอีสานนะคนภาคกลางภาคอะไรก็ดูได้เพราะมันจะมี ก็คือบทพูดในเรื่องจะเป็นภาษาอีสาน แต่ว่าจะมีซับไตเติลภาษาไทยให้ด้วย แล้วมันก็เข้าใจไม่ยากผมเชื่อว่าทุกวันนี้ทุกคนมีเพื่อนก็จะมีบางเพื่อนฝูงลำพลมาจากภาคอีสาน ซึ่งบางครั้งเราก็จะได้ยินศัพท์แสงได้ประมาณเนี้ยนะ ดูไม่ยากฮะแล้วหนังมันมีเสน่ห์ในตัวของมันเองด้วยก็ใครที่ไม่เคยดูไอ้หนังไทบ้านมาก่อน แนะนำให้ไปลองดูฮะแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมหนังเรื่องนี้คนถึงชอบกันเยอะถึงมีแฟนคลับนะฮะทั้งตัวละครทั้งอะไรมันก็จะมีคนที่ชอบครูแก้ว คนที่ชอบหมอปลาวาฬไอ้จ่าลอดก็จะมีนะฮะซึ่งในเรื่องไอ้จ่าลอดชื่อมันในเรื่องคือจ่าลอด on the rock ก็คือผู้ชายที่หน้าตาธรรมดามากแต่งตัวแปลกๆประหลาดแต่ว่าปรากฏว่ามันมีผู้หญิงหน้าตาดีสองคนมาชอบมันอืมในเรื่องก็จะมีอ่าไอตัวละครจากภาคก่อนๆที่เซียงก็เป็นเพื่อนสนิทของไอตัวจ่าลอดเนี่ยก็จะมีในเรื่องมีบทบาทมาคอยแนะนำก็คือเซียงเนี่ยเป็นคนที่แนะนำให้จ่าลอดหัดจีบหญิงเป็นการสอนจ่าลอดให้จีบหญิงจนมันมีปัญหาถึงทุกวันนี้ <laughs> เพราะมันไปจีบไปเยอะมากแล้วก็มีปองนะฮะลูกของกำนันแล้วก็ตอนท้ายเรื่องก็จะมีเปิดเปิดปมเป็นหนังเรื่องต่อไปก็คงเป็นเรื่องสัปเหร่อซึ่งจริงๆหนังเรื่องสัปเหร่อมันต้องฉายก่อนเรื่องนี้เออก่อนเรื่องหมอปลาวาฬแต่เห็นเขาบอกว่า สัปเหร่อมันจะเป็นหนังออกแนวหนังผีใช่ไหมเขากลัวว่ามันมันจะฉีกแนวเยอะไปเขาก็เลยเอาหนังเรื่องหมอปลาวาฬเนี่ยออกมาฉายก่อนทำก่อนนะฮะก็ตอนนี้คิดว่าเข้ากับทุกโรงนะเออก็ลองลองไปหาดูกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้โควิดก็ผมว่าเหตุผลเรื่องนึงที่คนไปโรงหนังน้อยลงอย่างผมไปวันแรกนะผมดูรอบเที่ยงครึ่งใช่ไหมทั้งโรงมีเก้าคนอ่ะเออผมก็เป็นหนึ่งในเก้าคนแหละเวลาเลือกที่นั่งก็อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังผมก็จะเลือกที่นั่งที่มันห่างไกลผู้คนเขาอาจจะไม่ใช่มุมที่ดีที่สุดที่ผมชอบแต่ว่าผมก็ save ตัวเองเนาะแล้วก็ใส่หน้ากากสองชั้นนะฮะก็ภาคนี้หมอปลาวาฬแม่งดูน่ารักขึ้นเยอะอ่ะไม่รู้นะเออดูแปลกตาไปเลยอ่ะ แล้วก็เป็นการโฟกัสกับหมอปลาวาฬจะมีฉากเยอะเลยที่ว่า อ๋อ character ของหมอปลาวาฬที่เราไม่เห็นมาก่อนจากตอนที่หมอปลาวาฬกินเหล้าแล้วก็เมาแล้วก็พูดความในใจออกมาเราจะไม่เห็น character นี้ของหมอปลาวาฬมาก่อนเลยนะในเรื่องจะมีตรงนี้ นะฮะก็อย่างที่บอกไปดูไอ้หมอแจ็คนี่ฮะฉากที่ฮาสุดในเรื่องคือฉากของหมอแจ็คนี่แหละที่ผมสังเกตผมจำได้อะนะ นี่ยังจริงๆถ้าไม่ติดว่าโควิดอยากไปดูอีกรอบนึงไปเก็บรายละเอียดแต่ก็คงเดี๋ยวรอที่มันออกเป็นดิจิตอลมาเลยแล้วมาดูอีกรอบหนึ่งแต่ว่า ก็อยากชวนเชิญกันไปดูภาพยนตร์ไทยเรื่องไทบ้านเดอะซีรีส์หมอปลาวาฬซึ่งจริงๆอันนี้ใช้ จะเป็นไทบ้านเดอะซีรีส์ภาคสามก็ได้นะอ่าแต่ด้วยความที่มันไปโฟกัสกับหมอปลาวาฬเขาเลยตั้งชื่อเป็นชื่อนี้ซึ่งผมว่าตั้งชื่อนี้มันก็ดึงดูดคนดูได้อีกแบบหนึ่งนะฮะเพราะแฟนคลับหมอปลาวาฬก็น่าจะเยอะอยู่นะฮะก็เอาเป็นว่าสั้นๆกันแค่นี้แล้วกันสำหรับภาพยนตร์ไทยนะฮะไทบ้านเดอะซีรีส์หมอปลาวาฬนะฮะไปให้กำลังใจผู้สร้างหนังคนไทยกันนะครับว่าได้ผลิตผลงานดีๆน่าสนใจออกมาให้เราได้ดูกันอีกนะฮะ ไปดูเรื่องราวของรักสามเศร้านะฮะระหว่างจ่าลอดครูแก้วและหมอปลาวาฬว่าจะจบลงอย่างไรนะฮะแล้วก็บอกกันเลยว่าตัวอย่างที่เราดูมันเหมือนกับหลอกอ่ะอย่างนี้แล้วกัน ไปดูแล้วกันแล้วก็บอกได้อย่างที่บอกซีนสิบนาทีสุดท้ายเป็นอะไรที่มัน สะเทือนใจแล้วกันเออคำนี้ก็คือมันแบบเฮ้ยมันอย่างนี้เลยเหรอวะอะไรประมาณเนี้ย ออกมาตอนจบผมจะอึ้งๆนิดนึงนะเฮ้ยอย่างนี้เลยอ๋ออะไรประมาณเนี้ยก็คือในเรื่องอ่ะตอนท้ายจ่าลอดต้องต้องเลือกใครสักคนหนึ่งซึ่งตอนไปลุ้นว่าจ่าลอดจะเลือกใครนะฮะระหว่างคนที่ดีแล้วก็อยู่ข้างจ่าลอดมาตลอดหรือ อย่างครูแก้วหรือว่าหมอปลาวาฬรักแรกของเขานะฮะไปเอาใจช่วยกันนะฮะ หนังอีสานโรแมนติกดราม่านะครับไทบ้านเดอะซีรีส์หมอปลาวาฬนะฮะวันนี้ลงภาพยนตร์นะครับไปดูกันครับผมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับถ้าชอบกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยแล้วเจอกันครั้งหน้าครับผมมาดูว่าผมจะรีวิวหนังเรื่องอะไรให้คุณฟังกันนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ